สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็ไปชมสูตรคุณยายนะคะหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 6 กันยายนนะคะ2566 นะคะงวดที่ผ่านมา 329899 นะคะสูตรคุณยายก็มา89 นะคะ 8998 เนาะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเนาะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะจ๊ะตามสูตรคุณยายเลยนะคะ เดี๋ยวแอดขึ้นหน้าจอให้เนาะ9ชุดเด่นของคุณยายนะคะ ที่คุณยายให้มานะคะ ก็จะมี09นะคะ แล้วก็ 01 12 25 ไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้ 29 14 นะคะ 89 78 36 0 และ 9 นะคะ เลขเด่นที่คุณยายให้มาเนาะใครชอบก็ตามนะคะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคะ สูตรคุณยายแล้วก็ตัวเลขนะคะคุณยายให้มานะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง 09 01 12 25 29 นะคะ14นะคะ 89 78 36 0 และ 9 คุณยายให้มานะคะท่านผู้ชมคะเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะหวยลาวของคุณยายนะจ๊ะขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะคะ